ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าของวันที่ 24 เนาะครับเนาะ ปู่ตากับคำให้การนะครับเด้อ มาว่าจังใดพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพิ่นสิว่าจังใดแน่ ไม่ต้องรอ พ.ศ. ไหนเนาะ เอา พ.ศ. นี่จวดจาดฟาดบึ้มครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ได้เว้าคือเก่านั่นล่ะ มาแล้วก็ได้เว้าคือเก่า ไอ้นางนาคน้อย แต่งขันห้าว่าคารวะปู่ซะโดยดี เออ รับแล้ว รับแล้ว อันใดที่ว่าแก้บาแก้บนได้ยินข่าวแว่วแวว บ่ได้ยินข่าวดอกพ่อนั่นล่ะว่า <laughs> พ่อแห้งหูจัก โอ้ อีนางอยู่อังกฤษ อีนางแว่นทิพย์ ชื่อว่าอีนางแว่นทิพย์ มาหวาบนพ่อ เออ หวาบนพ่อ ลูกสาวก็ไข้แล้วล่ะพ่อ น้องชายก็ดีขึ้น มาอภินิหารพระแท้พ่อ ว่าซั่น ถ้าอ่อนหลาย มาคอยได้ขังแน่ คนกำลังสิตาย มาคักมาแน่แท้พ่อ ว่าซั่นว่า เออ อธิษฐานจิต ด้วยแรงอธิษฐานนะลูกเด้อ ของอีนางหลาแว่นทิพย์ เออ อธิษฐานจิตถึงพ่อ ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาลูกหลาน เออ ได้ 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 พ่อว่า เอาพ่อซอยแล้วนะลูกเด้อ อันนี้พ่อรับขันให้แล้วนะลูกเด้อ อีนางแว่นทิพย์อยู่ประเทศอังกฤษ อังกฤษ
ต่างประเทศบ่ปู่
อยู่ต่างประเทศอังกฤษ เรื่องใช้พ่อหูหมดนะ ว่าได้อธิษฐานจิตหาพ่อแล้วลูกเด้อ เอาพ่อรับแบบ ให้ค้ำค้ำคุ้มคุ้ม ให้ฮ่างมีดีได้ พ่อเอ้ย วันนี้ขอรางวัลใหญ่ได้ไหมพ่อ ว่าซั่น อีนางแว่นทิพย์อยู่อังกฤษว่า ขอรางวัลใหญ่ อันนั้น ขอให้คนป่วยหายขาดแล้วทั้งสองคน หายว่าทั้งขาดอันไหน แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วลูกเด้อ อันทอยได้เท่าที่ทอยได้ เออ บัดนี้สิขอโชคในอีพ่อนั่นน่ะ ว่าซั่น สิได้บ่ค่าเครื่องบินพ่อ เว้าดีๆ เด้อ สิได้มาช่วยเฮ็ดประตูโขง อีนางดานี่ก็ใจใหญ่นี่บ่แม่นธรรมดา พอเป่าให้กันเด้อลูกเด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหวัง ให้อายุวรรณะสุขะพละ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มี
สาธุ
โชคโชค ร่ำร่ำรวยรวย เออ จะได้ค่าเครื่องบินไปแล้ว จะบินกลับมาไทย จะได้แล้วเท่าไหร่พ่อบอกตรงๆ เลย ไม่ต้องอ้อมค้อม ว่าซั่นว่า บ่ต้องอ้อมค้อมแล้วพอแล้ว เอาตรงๆ ไปเลย เออ อันนั้นก็ช่วยพ่อหมดแล้วล่ะ ว่าซั่น อยากช่วยสร้างประตูโขง ประตูโขง ประตูโขง มันคือหลายแท้ พ.ศ. 2508 พ.ศ. 2508 คือสิว่าจังได๋ พ.ศ. 2508 สิได้สร้างประตูโขง พ.ศ. 2508 เด้อ คักแน่ว่าอีนางหนักน้อย เขียนไว้ขนาดนึง
โอ้ เขียนไว้บ่ปู่
เขียนไว้ชัดตัว
2508
พ.ศ. 2508 นั่นแหละ อีนางอยู่อังกฤษ ขอพ่อได้ สิสร้างประตูโขง จะเป็นเจ้าภาพเองก็ได้นะพ่อนะ ขอให้พ่อปล่อยมาเถอะ พ.ศ. ไหน พ.ศ. 2508 ว่าจังซี่ ม่วนบ่ล่ะ เออ มันสิม่วนไปหนา มันก็ว่าจังซั่นตัว เออ ให้โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยไปลูกเด้อ จังไดจังมาว่า พ.ศ. 2508 ว่าซั่นว่า มาว่าปีใช่ไหม พ่อว่าให้มันฮอดสิ้นเดือนแล้วพ่อ ก็ว่าสิ้นเดือนฉันตัวมันจังสิได้สร้างประตูโขง คันจังซั่นก็บ่ได้สร้างประตูโขงแล้ว แม่นบ่อีนางแตงโม ลูกโตมาเลย อีนางแตงโม เอาของมาถวาย เออ เอฟซี ว่าเอฟซีฝากมา นายชาติชายถวายน้ำ พอแล้วจำชื่อได้อยู่นี่ บักลาน่ะทำบุญดี
โอ้ ดีนะครับปู่ สาธุ
ดีแน่
สาธุ
เออ ได้น้อยก็ตาม ว่าได้ก็ตาม เฮ็ดคือเก่า พ่อเฮ็ดคือเก่าด้วยใจใสศรัทธาคุณพ่อ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ขายน้ำก็ขายดี ดี ว่าซั่น ตั้งแต่ถวายน้ำพ่อว่า ปาทิโท ปาทิโท มาดีคักดีแน่ ชาติชายถวายน้ำ มาคักมาแน่ คือชาติชาย ถามว่าจะมีโชคไหม พ่อจะมีโชคไหม ฝากกับอีนางแตงโมลูกเตอเบอร์เรอมา ก็ฟังเอาสิลูก ฟังเอาเด้อลูกเด้อ พ.ศ. 2508 พ.ศ. 2508 นั่น สิได้สร้างซอยกัน ว่าจังซั่นแหละ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก ให้ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานนำกันเด้อลูกเด้อ สายบุญพ่อทุกผู้ทุกคน นั่งทอรอแทเร นั่งทอรออยู่นี่ เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อน แอดมิน
ปู่คือทันสมัยค่ะปู่
แอดมิน
แอดคักๆ เลยบ่ปู่
เออ เขาว่าจังซั่นเลย อีนางหล่าเคยว่าเนาะ คันสายบุญพ่อเอิ้นว่า FC
โอ้
FC ว่าดีใช่ คันทางช่องแอดมิน แอดมิน น่า พ่อจำได้แล้ว พ่อจำได้แล้ว เว้าเชื่อเดี๋ยวพ่อจำได้เว้ย เออ เขาเรียกสายบุญ เขาเรียก FC ไม่ใช่ไก่ FC นะพ่อ ถ้าไปร้านค่อยสั่งไก่ FC มากิน พ่อเคยได้กินไหม ถ้าไม่เคยได้กินลูกจะซื้อไปถวาย เขาว่า ก็เอามาลองดูสิลูก พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไก่ FC มันเป็นยังไงเนาะ ไก่ FC เคยได้กินแต่ไก่ปิ้งและไก่ตี <laughs> วันนี้มีหอดไก่ FC แต่ว่าสายบุญพ่อกับเอิ้นว่า FC FC ที่มีกินว่าได้ แต่ว่าไก่ FC กินได้ อันนั้นสายบุญพ่อที่ไปกินจังได FC ว่าซั่น มันคนละอย่าง เอาเอิ้นคือกันเนาะ เอิ้นคือกัน FC กับไก่ FC อันนี้คน FC เป็นจังไดคือเป็นจังได แต่ว่าไก่กินได้เนาะ ไก่ FC กินได้ แต่ FC สายบุญพ่อกินไม่ได้ แต่ได้ทำบุญอย่างเดียว มันก็ดีสักตัว พ.ศ. 2508 พ.ศ. 2508 เห็นไหม พ่อว่าหวันมา จะได้สร้างประตูโขงนะพ่อนะ พ.ศ. 2508 ว่าจังซี่ ที่ได้สร้างหรือเปล่า ได้ช่วยกันสร้างหรือเปล่า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จ ขอให้พญานาคแล้วสักก่อน พญานาคมีเจ็ด มีเจ็ดองค์เดียว พญานาคมีเจ็ดองค์เดียว องค์ที่สองยังไม่ได้ติดเกศเลย องค์แรกมีเกศ องค์แรกมีเกศ ทั้งหัวหางมีเกศ มีแต่ลำตัวไปหาหาง เออ มีเกศ แต่ลำตัวไปหาหางนะลูกเด้อ ทั้งหน้า บ่ใช่เกศดอกเด้ ทั้งหน้าใช้แต่แข้วสองเหล่มก็ยังว่า ใช้แต่แข้วสองเหล่ม
อยู่ทั้งหน้าแข้วสองเหล่ม
แข้วสองเหล่ม อ้าปากกว้างๆ อ้าปากกว้างๆ อ้าปาก อ้าปาก อ้าปาก
อ้าปากกว้างๆ
มีแข้วสองเหล่ม โชว์แข้วเนาะ โชว์แข้วสองเหล่ม โชว์คักโชว์แน่ อุ้ย พญานาคองค์โชว์แข้ว โชว์แข้วสองเหล่ม แล้วก็มีเกล็ดพร้อม องค์ที่สองบ่ทันมีเกล็ด เออ บ่ทันติดจักเม็ด เกล็ดบ่ทันมีจักเม็ด แต่ว่าองค์แรกแล้วลูกเด้อ องค์แรกมีเกล็ด องค์แรกมีเกล็ด มีแข้วสองเล่ม มีแข้ว ภาษาไทยเขาเรียกว่าฟัน มีฟันสอง มีฟันสองเล่ม ภาษาอีสานวันละคำ มีแข้ว เอิ้นว่าแข้ว ภาษานาคเรียกว่าเขี้ยว รู้จักว่า มีเขี้ยวสอง มีเขี้ยวสองเล่ม นั่นแหละ มีเท่านั้นเลย พญานาคก็มีเท่านี้ ที่ให้เว้าอยู่ มีพญานาคเท่านั้นล่ะ แต่ส่วนที่ทางประตูโค้งก็ยัง พ.ศ. 2508 พ.ศ. 2508 ที่ได้ทางประตูโค้ง นั่นแหละ โปรดวิจารณญาณในการรับชม โปรดวิจารณญาณในการพิจารณา อย่าขี่จักรยานถ้าพ่อมันเมื่อย มันเมื่อยกับว่าต้องขี่ พ่อกับว่าอะไรว่าที่ละ อีนางนกเจี๊ยบผ้าวางนะ เออ โปรดวิจารณญาณในการรับชม ว่าจังไหนอีกก่อน ว่าจังไหนอีก พอคิดว่ากันนะ ว่าจังไหนอีก ให้เป็นแนวทาง ว่าคือว่าจังไหน ว่าเป็นแนวทาง โปรดวิจารณญาณในการรับชม เอา อีหยังก่อน นั่ง อีลาจังไหนเนาะ นั่งห้ามตกบันได ว่าจังไหนอะ เพราะมันมีความเสี่ยง มันมีความเสี่ยง การที่เราเบิ่งเด็กก็มีความเสี่ยง
การลงทุนมีความเสี่ยงบ่ปู่
เออ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ เพราะมันบ่เสี่ยงปานย่างข้ามขัว ขัวไม้แผ่นเดียว มันจะขัวสะพาน ขัวสะพานไม้แผ่นเดียว เออ อันนั้นเอาเป็นตาเสี่ยงอยู่ อย่าย่างขัว เอ้ย ว่าบ่เป็นหรอก เออ อย่าย่างขัว ว่ามันขัว ว่ามันชายนะนี่ ผู้ลางคนก็ว่าฮู้จักขัว อย่าย่างสะพาน เออ เพราะมันมีความเสี่ยง ว่าจัง อย่าเดินสะพานไม้แผ่นเดียว เพราะมันมีความเสี่ยง ว่าจะสิไข้แดง เออ อันใดก็เสี่ยงหมดเนาะ เสี่ยงฮอดลูกฮอดผัวพุ่นล่ะ ว่ามันธรรมดา ซื้อเลขหลายหลาย ย่านเขาหูจัก ผู้ลางคน เสี่ยงไว้ยากว่า ว่าซั่น ยามถืกจั่งบอกเขา ว่าซั่น คันบ่ถืกเขาสิว่า ข้อยยังไปลักเส้นมาเลย เฮ็ดจั่งใดเงินเดือนกว่าข้อยออก ว่าพ่อเช่าว่าพ่อใช้หนี้ว่าซั่น สิตั๋วผัวว่าจั่งใดเนาะ คือสิตั๋วว่าเงินเหี่ยเนาะ ว่าคักมาแน่เนาะ ความคิดของคนเนาะ เพราะมันมีความเสี่ยง ผู้ลางคนเขาเสี่ยงผัว
เสี่ยงดีหลาย หาเฮ็ดได้ปู่
ผู้ลางคนก็เสี่ยงผัว ผู้ลางคนถืกเลขแล้วเสี่ยงหลายมื้อเลขได้เสีย อะไรบ่ได้เลขเสี่ยงต่อ โอ๊ย จังมันทำทุกข์ทำยากนะพ่อเอ้ย ก็ย้อนความเสี่ยงนี่ เสี่ยงไปเสี่ยงมา บินถืกแล้วบ่เห็น เขาสิตายบ่นอบาด เขาสิตายบ่นอบาดนี่ว่าซั่นว่า เสี่ยงคักเสี่ยงแน่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงทั้งนั้น แม้แต่กับลูกกับเมียก็เสี่ยงคือกัน บ่ว่าแต่เมียเสี่ยงผัวก็เสี่ยงคือกัน เป็นแต่อยากหัวเนาะ อีนางนาคน้อยเนาะ อันใดก็เสี่ยง อันใดก็เสี่ยง มีความเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ย่างอยู่สะพานก็มีความเสี่ยง แม้แต่เบิ่งอยู่ในจอกก็มีความเสี่ยง
แม่นอีหลีปู่
เออ เสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง
เสี่ยงทุกอย่าง
โปรดวิจารณญาณในการรับชม เพราะว่ามันมีความเสี่ยง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เสี่ยงสิถูก เสี่ยงสิผิด มีหลายอย่างเนาะ อ้าย มาคักมาแน่ แม้แต่อยู่บ้านก็ยังเถียงกัน ผัวกับเมีย เงินเดือนออก มึงอย่าบอกเมียกูนะ กูเสี่ยงไว้ว่าค่ะ โดยเฉพาะบักเสี่ยเอก บักเสี่ยเอกยังไม่มาเลย บักเสี่ยเอกมันไปอยู่
ความเสี่ยงอยู่ปู่
เพราะว่ามันมีความเสี่ยง ว่าเป็นตาอยากหัวแท้ เสี่ยเอกความเสี่ยงว่าซั่น ปาดที่เขา มีความเสี่ยงหลาย เสี่ยงหอดเมีย เสี่ยงดันอีนางกองกอนหูจัก ถามว่าอีนางกองกอน มึงเสี่ยงหยังกู มึงบอกมาเดี๋ยวนี้ บักเสี่ยเอกว่าซั่น แต่ว่าเขาบ่ทันมาดอกว่า คันเขามาพ่อบ่ปากนี่เดียวว่า เขาสิว่าพ่อคือหูจักความลับ หาเอาความลับมาเว้านี่ อีพ่อว่าซั่น ยามเขาบ่อยู่กับธรรมดาละ บางน้ำตกก็เว้าว่าคนใดคือกัน มาคักมาไหน แต่เนี่ยแต่คนมาเนาะ เอามากินเขาน้ำมะพร้าว เอา ที่ได้กินมาเนาะ ถือว่าได้พรผ่านมาเนาะ เออ แล้วเนาะ
ยังคือเก่าเนาะปู่
ยามสิกินน้ำมะพร้าว ยามใดก็ได้ เออ แล้วเนาะ ว่าคือเก่าน่ะวะ นั่น วันนี้ทำไมมันหก ทำไมมันมีหก วันนี้ทำไมมันมีหก อ้าย หกเหรอ เฮียไอ้มือพอ ป้าที่เธอมือจากนิ้วเนาะ บัดนี้มัน
มือจากนิ้วละปู่
เดี๋ยวสินับกินกัน ครับ แล้วเอา ว่าสิหกอีกว่า
โอ้ หก หก
วันนี้ทำไมมันหก เห็นไหม เห็นมือพ่อไหม ทำไมมัน มันเปียกเขาเช็ดออกสิ เออ นั่นแหละ มันหกใส่มือพ่อตั้งว่า 5 นิ้ว มาคักมาไหน ข้างนี้ก็หก ข้างนี้ก็หก อันนี้ไม่หกหลายดอก หก 2 นิ้ว อันนี้หก 2 นิ้ว อันนี้หก 5 นิ้ว มาคักมาไหน ได้เก้ากินน้ำไหนว่าหกจ้า เสียมือเท่าหก ปั๊บเลยนะว่าครึ่งหกเลย โปรดวิจารณญาณด้วย
ด้วย
เพราะว่ามันมีความเสี่ยง แม้แต่กินน้ำมะพร้าวก็ยังมีความเสี่ยง ปาดที่โธ่ คือเสี่ยงผลนะพอเนาะ เสี่ยงมาถึงเฮียก็มาถือว่าเฮียว่า มาคักมาแน่ นี่แหละ แม้แต่กินน้ำมะพร้าว แต่ยังมีความเสี่ยงว่ามันสิหก บัดใดแท้มันก็หกอีหลี ว่าสิว่าให้มันหก มันก็หกมือ มื้อนี้มันหกแท้แน่นอน พี่น้องเอ้ย
ของมื้อนี้
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ละน้อง ว่าคือเก่า มันลงวันนี้ เอาวันนี้ให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ
เออ ให้มีโชคมีลาภ ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้ถูกหวยทั้งวัน ว่าคักมาแน่แต่พอว่าถูกทุกคน บ่ ช่วงเขาว่าถูก เขาว่าถูก ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยทั้งวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่
24
เออ วันที่ 24 เออ โอเค ได้เลย จัดให้แล้ว จัดให้แล้ว เท่านั้นแล้วลูกเนาะ อ้าว เดี๋ยวดีไม่แห้ง เดี๋ยวดีไม่แห้งแล้ว
หาแนว